ทุกเช้าก่อนไปโรงเรียน คุณแม่มอบหมายให้หมิวรับผิดชอบอะไรอะไรหลายอย่างค่ะ
ก็ให้อาหารจิ้งหรีด กวาดบ้านถูบ้าน แล้วก็ล้างจานให้แม่ค่ะ
บ้านของหมิว หทัยชนกมะโรงฤทธิ์เลี้ยงจิ้งหรีดเป็นอาชีพหลัก ตอนเย็นคุณพ่อคุณแม่จะนำจิ้งหรีดไปขายที่ตลาดนัดค่ะ จิ้งหรีดทอดเป็นอาหารอีสานที่ขายดีมาก เป็นรายได้ของครอบครัว การมีรายได้ย่อมดีนะคะ แต่การรู้จักออมย่อมดีกว่า
แม่แบ่งตังค์ให้ร้อยยี่สิบบาท เอาไปฝากที่ธนาคาร หนูฝากห้าสิบ ฝากให้พี่อีกห้าสิบบาท หนูฝากไปเที่ยวอีกสิบบาท หนูกินห้าบาท กลับมาบ้านหยอดกระปุกออมสินอีกห้าบาทค่ะ
นอกจากหมิวแล้ว เพื่อนๆร่วมโรงเรียนอนุบาลสีชมพูจังหวัดขอนแก่น ก็รู้จักเก็บออม แบ่งเงินมาฝากที่โรงเรียนธนาคารค่ะ วันละกี่บาทก็ได้
หนูฝากตั้งแต่อยู่อนุบาลหนึ่ง ตอนนี้หนูมีเงินฝากอยู่ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
นับว่าหมิวเป็นตัวอย่างเด็กที่รับผิดชอบหน้าที่ตนเอง รู้คุณค่าของเงิน และรู้คุณค่าของการออมค่ะ
โรงเรียนธนาคาร